CONSTANTINOS กับเบสลานครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปอนด์เท่ากัน ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ อายุ ยี่สิบสาม ต่ออายุ ยี่สิบหก สามไฟต์ครับ ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เก้า ไฟต์ชนะรวดครับ โอ้โห เอาละครับ เบสลานมิซอฟครับ นักชกจากรัสเซีย ชนะรวด เก้า ไฟต์เลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าพลังกำปั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ เบสลอฟมิชอฟครับ ซ้อมที่ไลออน เอ็ม เอ็ม เอ คลับครับ
มี พรพิทักษ์เพชรอุดมชัย ยอดสุสัน สโชคนิตยานะครับ
อืม ส่วนทางด้านมุมแดงครับนี่มาจากไซปรัส ชื่อแกนี่ CONSTANTINOS ครับ
วันนี้บางเทา ยังไม่ชนะเลยนะ
ไม่ใช่วันของเขา
ไม่ใช่วันของบางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ครับวันนี้
สามสามคนเลยนะ
อ่ะ วัน คนนี้จะกู้มือกู้หน้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวจับตาดูครับ
หรือว่าจะแบบเหมือนกันจะได้พูดกับเพื่อนรู้เรื่อง
<laughs> ไปด้วยกัน เออ
<laughs> นี่เทนเน่อดีตอดีต แก้วสำริดนะคนนี้นี่
อ่า ดู
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ดู อืม ก็อายุไม่น้อยนะ แต่ฟิตมาก
โอ้โหใน
นะครับ
มา ในโลกโซเชียลนี่ดังมากนะคนนี้
ดังมาก ดังมาก
อืมแกร่งเหลือเกิน
อืมอืม
นี่ครับ acting มาสุดยอดครับ
อืม ทุ่มเท ทุ่มเท
<laughs> ครับผม
อ่า อ่า สองคนนู้นอาจจะ คือ คือที่บางเทานี่มีเทรนเนอร์หลายคน
อืมถูกต้องครับ
แล้วก็ดูแลกันแต่ละคน นะครับ
อ่า อ่าซ้ายเจอซ้ายครับอืม
อืม
อ่าลีลาทางด้าน อ่าของ เบสลานครับเบสลานมิชอฟนี่ แม่แกยื่นหมัดลักษณะคล้ายๆมวยสากลนะเนี่ย
อ่า โอ้ แล้วต่อยเก้าไฟชนะรวดนี่ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ แต่ แต่บางทีก็สติก็เชื่อไม่ค่อยได้
อ่า อืม
CONSTANTINOS ครับ นักชกจาก
นุ้ย
ไทยไซปรัสอ่า
แม่นี่แหละครับท่ายาก นักชกจากรัสเซียครับเขามีลูกเก่งลูกแบบนี้ครับ
อ่า
กึ่งกึ่งจระเข้ควาดหางครับ
แม่แต่รัสเซียยูเครนอุซเบกิสถานนี่ผมไม่ค่อยไว้วางใจ
อืม อ่าสองยก
อืมต่อยสองยกดีแต่เห็นเลขสามไม่ได้
อ่า อ่า เขาบอกเห็นเข่าเห็นระเบิดอ่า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 อืม
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังทันยังทันครับ อ่าคอนสแตนตินอสต้องต้องต้องตบมือให้เลยครับ
อืม ครับผม
โอ้โหแกจะวาดเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้เสียววาบเลยครับ
อ่า อ่าเป็น
เออแต่แกยังทันครับผมเมื่อกี้ถ้าเตะปั๊บนี่สลบแน่
อืมซ้ายเจอซ้ายครับ
อืม
ไอ้ที่ก้าวไขว้นี่ชนะรวดนี่เจอซ้ายเจอซ้ายด้วยหรือเปล่าโอ้โหแต่หมัดแก
เออ อ๋ออ๋อ
หมัดอืม
โอ้โหแต่เจอสวนเหมือนกันครับอ้าว
มา
อืม
นี่ครับพลังกำปั้นไม่ธรรมดานะพี่อ้นนะขนาดแบบโดนไม่จังนะครับอืม
อ่า อืม
อื
เอาครับวงใน
ม อ่าวงในไม่ชอบ
อืม
อ่า
โอ้
ที่ก้าวไขว้เขาบอกที่ก้าวไขว้นี่ไม่เจอมวยเข่า
โหโอ้ย โอ้ยโอ้ย อ่าโอ้โหแล้วนี่ครับคอนสแตนตินอฟล็อกแล้วเสียบเลยครับอื
อื ม เออ อ่าที่เก้าโอ้ครับแม่ดึงศอกกลับ
ม
<laughs> เดินกลับมาเฉยเลย
อืม คอนสแตนตินอฟลงล่าง
มา
เออ
โอ้โหท่ายากนี่เยอะ
เยอะเยอะเบสลานโอ้โหเจอหัวขวาก็หัวทิ่มเหมือนกันครับ
อืม อืม
เออ
คือสแตนตินอฟนี่แกไม่ประมาทนะยกกาดสูงยกหัวไหล่ขึ้นมาตลอดเลย
อืม
นี่ครับดูการป้องกันครับ
ใช่ครับ
อ่า
อืมอืม แล้วอาวุธแล้วอาวุธมวยไทยของแกนี่
แล้วสอด
เยอะด้วยนะครับ
อืมออกสวยครับออกสวยออกเลือกอ้าวนะครับ
อืมอืม อ้าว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 โอ้โห
มา โดนแล้วครับแบบนี้โดนแล้วครับ
อืมอืม อ่า
อืม
นี่ครับต่างชาตินี่ เขา ขาดอยู่ลูกหนึ่งครับที่ผมผมสังเกตดูคืออ่านอาการคู่ต่อสู้ไม่ออก
อืม อ่าใช่ใช่
ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเห็นปั๊บเนี่ยอาการเป็นยังไงนี่ก็จะย้ำเลย
อ่าก็จะรู้ครับ
อืม
อืม อ่าเขาบอกว่าเรียนรู้กันได้ไม่รู้จบนะครับ
อ่า มาดูภาพช้าๆนะครับว่า พยายามจะ back kick แล้วนี่ครับเกี่ยวมาแล้วเสียบครับ โอ้เสียบจนเนื้อกระพุกระเพื่อมเลยครับดูครับ แต่พยายามจะสอกกลับ จังหวะตบด้วยฮุกขวาของคอนสแตนตินอสกับระหว่างแข้งซ้าย
เกิดอะไรขึ้นครับ อืมไม่เอาแล้วน่าจะไม่เอาแล้วครับ อืมเจ็บหลังครับ
โอ้เจ็บหลัง
อืม อ่าคือจังหวะ ไม่รู้โดนตอนไหนครับ
อืมอืม
By the way of knockout, and the winner, red corner, CONSTANTINOS GEORGIADES.